พรุ่งนี้ทักษิณจะเป็นยังไงก็ง่ายนิดเดียวทางออกแรกเขาก็ไปแล้วเขาก็ได้ประกันตัวเพราะผมเชื่อว่าถ้าเขาไปแล้วเนี่ยก็คงจะมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วส่วนจะตกลงกับใครนั้นผมไม่มีหน้าที่มาบอกใบ้หวยใครต่อไปแล้วจากนี้ไปแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ประกันตัวล่ะเขาคงไม่ไปเพราะคนคนนี้มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้เนี่ยจมูกเขาไหวเขาจะไม่ทำอะไรที่เขาไม่มีความมั่นใจนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถ้าเขาไปเนี่ยเขาได้ประกันตัวหลายคนก็บอกว่าน่าจะได้ประกันตัวนะเพราะว่าเป็นคดีที่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพวกสามนิ้วหลายคนที่โดนก็ได้ประกันตัวกันหมดแต่กรณีทักษิณนั้นมีเหตุที่จะไม่ให้ประกันตัวได้ก็เพราะว่าเขาเคยได้ประกันตัวไปแล้วแล้วเขาหนีคดีประวัติศาสตร์การหนีคดีมันมีอยู่ฮะท่านผู้ชมเรื่องที่สองก็เป็นข่าวลือกันออกมาอีกว่าอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าอ้างว่าตัวเองต้องเข้าโรงพยาบาลทีนี้จะเข้าโรงพยาบาลอะไรล่ะคราวนี้นะผมคิดว่าโรงพยาบาลตำรวจถ้าเข้าจริงโรงพยาบาลตำรวจคงเข็ดที่อ่อนที่แก่แล้วไม่อยากจะรับก็อาจจะเข้าโรงพยาบาลพระรามเก้าซึ่งคุณทักษิณเขาเป็นเจ้าของอยู่อันที่สามก็คือเขาหนีผมว่าเขาไม่หนีหรอกเขาดิ้นรนมาจนทุกวันนี้ประสานงานมาติดต่อมานะฮะผ่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็วิษณุเครืองามก็ช่วยเหลือเขาโน่นนี่นั่นโอกาสหนีครั้งนี้ถ้าหนีครั้งนี้ก็คงไม่ได้กลับอีกละเพราะว่ามันจะเป็นชนักปักหลังเขาก็อย่างที่ผมเรียนทราบมีอยู่แค่สามอย่างนี้